แต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอเวลาเราไปเห็นหน้างานบนเครื่องอ่ะ
อืม
เชี่ย เราคือลูกข่างเนอะใช่ไหมของโค้ชฝ้ายเป็นไงบ้างอ่ะ
หมุนติ้วเลยค่ะแบบเออเราว่าแบบเราก็เป๊ะในเรื่องทฤษฎีเนาะเราก็เรียนมาเยอะอ่านหนังสือเยอะพอขึ้นมาจริงๆปุ๊บ
อืม อืม อืม
เอออะ
อืม
<laughs> คือทุกอย่างมันแบบมันเยอะไปหมดแล้วก็คือมันรีบด้วยเพราะว่า
อืม
flight 415กัวลาคือแบบทุกอย่างมันรีบอ่ะเออเราก็แบบเฮ้ย
อืม ใช่รีบจริง
จะไม่รู้ว่าจะช่วยเขาทำอะไรตรงไหนอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแบบงงไปหมดเลยคือรู้สึกว่าโหเราว่าเราเรียนมาเป๊ะละ
อืม เนี่ย อืม
ขึ้นมาจริงนี่คือเราคือลูกเจี๊ยบ
คือแบบ mock up สอบผ่านมาแล้วคือแบบคือ
เออ
คิดว่าตัวเองรู้แล้วอะไรเงี้ยคือแบบทฤษฎีรู้
จริงๆเราไม่
จริงๆอ่ะพอหน้างานปุ๊บอ่ะมันเร็วมากมันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากการเช็ค
รู้อะไรเลยอ่ะ อืม ใช่
emergency การแบบเหมือนตรวจนู่นตรวจนี่ทั้งหลายแหล่นับอาหารนับอาหารนี่นะบอกให้นะหลุดแม้แต่
นับอาหาร
cot เดียวไม่ได้นะคืออาหารอะเวลาที่มันเป็นเกาะมันแบบเหมือนเป็นถาดมาตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
เออ
cold cot
ใช่
สจวตห้ามหลุดแม้แต่อันเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้โดยสารกินทุกคนแล้วแบบมีคนที่ขาดไปนี่คือซวย
อืม เราจะเอาอะไรเสิร์ฟให้เขาล่ะ
ใช่เราจะเอาอะไรเสิร์ฟให้เขาอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นคือต้องนับให้ครบมันจะมีทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ
อืม ขาไปขากลับยังไม่พอมี special meal อีก
มี snack ด้วย
เออคือมันมีทุกอย่าง
<laughs> ต้องนับให้จบ
ใช่
ภายในระยะเวลาบางทีอ่ะคือรีบมาก
อ่ะ on ground นี่เวลาบางทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับคือแบบ
เออบางทีอะเครื่องเข้าช้าอย่างเงี้ย
ต้องเช็ค EM เช็คประตู
เออ
แล้วก็เตรียมงานนับอาหาร
อืม อืม
แล้วก็เตรียมรับผู้โดยสาร
ใช่
ซึ่งแบบมันเร็วมากเป็นลิงเอางี้ดีกว่าเป็นลิงเป็นลิงนะครับ
อืม เป็นลิงจริง เมื่อก่อนผู้หญิงคือต้องนี่ด้วยแจกหู
เออโอ้โหแหวกหู
แจกหูฟังโอ้ยแบบ
เนี่ย